อ่ะเหรียญแรกจบไปแล้วครับมาลุ้นต่อเลย ลุ้นเลยครับซีนเดิมไม่ต้องแล้วนะครับ มา มีเนื้อขาวพุทธคุณบ้างไหมเนี่ยอู้เนื้อนี่เนื้อเดียวเลย เหรียญนี้ มีพวกพลอยเสกไหม นะครับนี่นะ เหรียญนี้ดีจมูกไม่แตกครับ นี่ ดูโค้ดฟ้า389เหรียญนี้ก็จัดเต็มครับผมมีพลอยเสกมี มวลสาร เยอะ ฟึบ โอ้ ลืมใส่ถุงมือนะครับ เหรียญหลวงปู่ชัดๆเก็บ อีกหนึ่งเหรียญ สองแล้วมาเหรียญที่สามมาเลย ได้ของมาแล้วก็รู้สึกอยากแกะนะครับ <laughs> ได้พระมาแล้วอยากแกะมันมีความอยาก เห็นนะครับอยากรู้นะครับลุ้นปึ๊บ โอ้เนื้อแบบนี้ นี่เนื้อสีดำเลย สังเกตดูยากมากสีดำครับลองส่องผ่านกล้องดูหน่อยสิ โอ้มีพวกพลอยเสก อุ๊ย316นะครับโค้ด นี้เนื้อสีดำ เนื้อดำใบลานหรืออะไรไม่ทราบนะเขาไม่ได้ ใส่มาให้นะครับ มีหลายเนื้อนะ แกะมานี่อันนี้เป็นเนื้อที่ไม่ตรงกับ2อันแรกแล้วนะครับ อ้าวครับ มากล่องที่4 มาเลยนะครับ ชึบ โอ้ สีขาวไม่เจอเลยผม <laughs> อุ้ย นี่คือ แตกหรือเปล่า อ๋อไม่ เหมือนจะมีเหลืองๆเหมือนจะเป็นจีวรนะครับหรือไม่ ก็เศษพวกน่าจะเป็นเศษจีวรไหม อันนี้318ครับผม1318นะโค้ดนะ น่าจะเป็นเศษผ้าจีวรนะครับมวลสาร เนี่ยเหลืองๆเนี่ยนะครับ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ฟืบ สุดท้าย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 ของล็อตนี้นะครับ ของชุดนี้ กับเหรียญ ดวงเศรษฐีนาคาเหนือดวงนะครับพระผงดวงเศรษฐีนะ ปึ๊บ โอ้โห เดี๋ยว ทำไมเป็นขาวขาว ขาวๆเกิดจากปึ๊บ ว้าว มี มวลสารเห็นชัดเจนนะครับว่า มีมวลสารมาให้ ที่เขาใส่กระจายอยู่ตามเนื้อพระนะครับ โค้ด752มา อียะ มันเป็นกับมวลสารนะครับ เป็นออกแนวเหมือนขึ้นเกลือเหรอ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมเนี่ย ถือว่าเด็ดเหมือนกันครับเหรียญนี้ โอเคครับผม จบการแกะกล่องรีวิวไว้เท่านี้ครับหรือกับเหรียญ พระผง นะครับพระผงดวงเศรษฐีนาคาเหนือดวงของหลวงปู่หลิน จันทสาโรนะครับ ที่ระลึก สร้างศาลาสวนสงฆ์บ่อศิลาเต่าทองอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารครับผม สวัสดีครับ